ทีในการทําให้ผู้ชายใส่ใจเราครับในการศึกษาตีพิมพ์นะครับเมื่อวันที่13ธันวาคม2023นะครับนักเขียนนะครับจากรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับเขาได้อธิบายว่าการทําให้ผู้ชายหลงรักเนี่ยนะครับต้องทําให้ผู้ชายรู้สึกนะครับถึง5ข้อนี้เสียก่อนเราจะต้องทําให้ผู้ชายเกิดความตื่นเต้นให้ได้มากที่สุดครับเพราะอะไรครับเพราะเพศชายเสพติดสารโดปามีนมากกว่าเพศหญิงครับ ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าในการครบหากันเขารู้สึกว่ามันมีความสงบนะครับมันไม่ได้มีการโวกเวกโวยวายการต้องจับผิดต่างๆทาให้ผู้ชายรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความวุบว่านะครับรู้สึกว่าเ,เราเนี่ยน่าหึงหวงผู้ชายต้องรู้สึกว่าการครบหากับผู้หญิงครั้งนี้เหมือนกับว่าไม่เคยได้สัมผัสมาก,ก่อนเลย เขาต้องรู้สึกว่าผู้หญิงน่าทนุถนอมซึ่งเราจะต้องทําให้ความคิดของผู้ชายเนี่ยรู้สึกถึง5อย่างนี้ครับและจะทําให้เขาใส่ใจเรามากขึ้นให้เราสื่อสารความต้องการของเราอย่างตรงไปตรงมานะครับอยากเวทเซเว่นก็เวทเซเว่นอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำอยากทาอะไรก็บอกไปตามตรงกับและบอกเขาด้วยครับว่า เขาเป็นฮีโร่อย่างไรสําหรับชีวิตของเรานะครับขอบคุณทุกครั้งเลยนะครับที่เขาทำอะไรดีๆให้นะครับสิ่งนี้ก็จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเออเขาเป็นฮีโร่นะครับเขารู้สึกว่าเขาได้ปกป้องเราเขาได้โชว์ความเป็นผู้นำนะครับและนะครับไม่เอาเขาหรือไม่เอาผู้ชายเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายจะเกลียดมากเลยนะครับเวลาที่เอาเขาไปเปรียบเทียบกับแฟนเก่าเอาเขาไปเปรียบเทียบกับผู้ชายนอกบ้านเอาเขาไปเปรียบเทียบกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันหนักๆพวกนี้ครับซึ่งสิ่งนี้ผู้ชายจะไม่ชอบ อย่างยิ่งถ้าคุณอยากมีสเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูค,คมเคยสอนไว้ใน e อีบุ๊กหเล่มครับเล่มที่1 e b o อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีสเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า1,990บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า1990เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีสเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณพรีเซนต์ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า1990บาทเล่มที่4อ e ีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า1990บาทเล่มที่5อ e ีบุ๊ก100เช็คลิสต์ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหม หรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจกแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า1,990บาทเล่มที่6 e อีบุ๊กหนึประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นําสมองของเขามูลค่า1,990บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด1 1940บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้คูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่299บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะ5ท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่ 1. Add line id at love underscore ตองเมื่อเข้าไปที่ line add แล้วให้พิมพ์รหัส299 3. บอทดจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ4แจ้งสลิปไปที่ line add ทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง6เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีสเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารสเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ